เอาวันนี้มาอีกแล้วนะครับ one two three go ผมไม่ผมผมเอามาช้าเดี๋ยวคุณลูก วันนี้มากันอีกแล้วมาแข่งรถกันนะ
ซอมันไม่ไปนะ
คนไทยเราไป
หันหน้ามาหามาหน่อย
โอเค ก็เพราะว่าก็เพราะว่าเราต้องเดินตามมันเพราะมัน เพิ่งอยู่ไกล เขาลูกมีไฟของเราไม่มีไฟตุ้ม เอาคนไทยแล้ว
อ๋อเดี๋ยวรถพา
เวลาเสียสีกันครับ
น้องซอ
เกิดการเสียสีกันครับ เกิดการต่อสู้กันครับ ในจังหวะนี้ ในจังหวะนี้คุณกิ๊ฟกำลังจะไปอยู่ครับ อย่าชนกล้องนะครับ ระหว่างนี้คุณ โอเค อีกคนจะมีเสียกันอยู่นะครับ ตอนนี้คุณกิ๊ฟตอนนี้ผมกำลังนำคุณกิ๊ฟอยู่นะครับ
ทำไมรถฉันดู ทำไมรถฉันวิ่งเหมือนเต่าอย่างเงี้ยเนี่ย น้องซอเอามาหน่อยลูก หมุนของมาม่ามาหน่อย ขอบคุณค่ะ
คนลูกไฟไม่กลัวกว่า
เปลี่ยน
จะไล่ลูก ก็เลยเกิดการเสียสีอยู่ครับ มาแข่ง มาหาคิวพี่งั้นเหรอ เอาก็ก็สีสีก็อยู่นะครับ
เอาเหรอ